อ่าครับพี่หน่อยครับตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จัดแสดงนะครับการต่อเรือพระที่นั่ง เพียงลำเดียวที่ต่อในสมัยรัชกาลที่เก้าและเป็นการต่อในวาระพิเศษที่ผมเล่าให้พี่หน่อยกับคุณผู้ชมทราบแล้วว่าก็คือ
อยู่บนธนบัตรด้วย
ใช่ใช่ก็คือการต่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเมื่อครั้งที่ในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าทรงครองศรีราชสมบัติครบห้าสิบปี
พระองค์ท่านเสด็จ
ในปีกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าใช่ครับภาพที่อยู่ด้านหลังก็คือตอนที่ท่านเสด็จนะครับทรงต่อนะครับโขนหัวเรือเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นของงานในการต่อเรือพระที่นั่งเพราะว่าเรือพระที่นั่งเนี่ยเป็นเรือที่มีศักดิ์และฐานะสำคัญและเป็นเรือที่ถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์การก่อนจะต่อการแม้กระทั่งการหาไม้มาต่อเป็นเรือก็ต้องมีการบอกกล่าวมีการประกอบพิธีการบวงสรวงต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนที่จะนำเรือลงน้ำอ่ะหลังจากที่ต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะภาพนี้ก็คือตอนที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการประกอบพิธีอัญเชิญเรือลงน้ำนะครับมีการเจิมประกอบพิธีที่บริเวณหัวเรือนะครับโมเดลที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นโมเดลจำลองจะเห็นตั้งแต่โครงเรือกงเรือที่ต่อกระดูกงูเรือต่อกงเรือขึ้นมาขึ้นรูปโครงเรือเสร็จแล้วเสร็จจนกระทั่งเป็นเรือลำปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวผมจะไปให้รายละเอียดที่เรือลำปัจจุบันนะครับ
ค่ะ อ่านี่บอร์ดสุดท้ายใช่ไหม
ส่วนตู้ อ่าบอร์ดสุดท้ายของส่วนนี้ของส่วนนี้ส่วนนี้นะครับเอ๊ะเจอแบงค์แบงค์อะไรก็ไม่รู้ต้องถามผู้รู้
ค่ะ อันนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยบาทค่ะ แบบสิบนะคะ แบบสิบมีฉบับเดียว แล้วก็ผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คือยาวนานมากๆ
ผมเงียบ
ทำไมอ่ะ ก็เป็นธนบัตรหมุนเวียนไงที่ใช้ย้อนอดีตไปก็ ห้าสิบห้า ปีผ่านมา
ก็ผมเงียบไง
แล้วก็ธนบัตรรุ่นนี้นะ ใช้น้อยมากเลย ใช้เพียง สี่ ปีหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนรุ่น มาเป็นธนบัตรแบบ สิบสอง ที่ข้างหลังเป็น เป็นรอยส้มพี่หน่อยถึงบอกว่าทำให้ธนบัตรรุ่นนี้นะ
โอเค
ธนบัตร หนึ่งร้อย บาทเรือสุพรรณหงส์นะ เป็นที่นิยมมาก มาก และมีราคา ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นมีราคาแพงที่สุด
ครับ
ก็เลยตามรอยมาวันนี้ไง
คุณผู้ชมครับผมเงียบนะครับตอนนี้ให้พี่หน่อยนะครับเรื่องธนบัตรต้องให้เขานะครับ
อ่า ก็แต่เห็นไหมคะว่าทางนี้เขาก็เป็นเอก เอกลักษณ์ของสุพรรณหงส์ค่ะ
นี่นำมาจัดแสดงในตู้เลย
ในช่วงในช่วงปีเนี่ยเห็นไหมในช่วงปี สามเก้า ก็ผลิตสแตมป์ออกมาด้วยเป็นเอกลักษณ์ไง
อ่า
ทำให้เราได้เห็นความงดงามของธนบัตร ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญและธนบัตร ทุกอย่างนะคุณป๊อปเขาออกมาเพื่อให้เราให้เราค่ะดำรงความเป็นไทยไว้
ใช่ใช่
บอกเล่า เอ่อ เอกลักษณ์ของความเป็นไทย
ครับ
ซึ่งอย่าง อย่างที่คุณป๊อปบอกว่าถ้าเรามองไปจริงๆในปัจจุบันเนี้ย ขบวนเรือเนี่ยน่าจะเหลือเราเพียงหนึ่งเดียวอืมประเทศเดียวในโลกเห็นไหม
ประเทศเดียวประเทศเดียวที่ยังมีอยู่ใช่ครับใช่ใช่ก็โอเคอ่ะทีนี้ตาผมแล้วนะ
เขาได้รับอ่าอ่าอ่าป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 ่า
นี่ไงที่จะเล่าให้พี่หน่อยฟังอ่ะเหรียญนี้เหรียญนี้ก็คือ
ค่ะ
เฉพาะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เนี่ยประมาณปีสองห้าสามห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์การเรือแห่งสหราชอาณาจักรได้ทูลเกล้าถวายเหรียญตามรดกทางทะเล ขององค์การเรือแห่งสหราชอาณาจักรให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการยกย่องเรือสุพรรณหงส์ว่าเป็นหนึ่งในมรดกความทรงจำที่ทรงคุณค่าของเรือที่สำคัญของโลก
ค่ะ
นะครับ องค์การนี้จะมอบเหรียญนี้ให้กับเรือที่มีความสำคัญที่มีต่อความทรงจำประวัติศาสตร์ชนชาติอะไรของโลกมายาวนานมากถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมเนี่ยมอบให้สุพรรณหงส์แล้วทำไมต้องทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เรือพระราชพิธีทุกลำเนี่ยเป็นของส่วนองค์พระมหากษัตริย์
ยาวนานมาก อืม ค่ะ
พูดง่ายๆก็เป็นส่วนพระราชยานพาหนะขององค์พระมหากษัตริย์เจ้าของพระราชยานพาหนะคืออะไรก็คือพระมหากษัตริย์ฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องนำมาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในขณะนั้นซึ่งตอนนั้นอยู่ในสมัยรัชกาลของพระองค์นะครับก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนด้านบนเห็นพี่หน่อยงานมองด้านบน
สวยมากเลยอะ
ด้านบนอันนี้จะเป็นผ้าที่ใช้ลาดดาดบัลลังก์กัญญาบัลลังก์กัญญาก็คือหลังคาที่เป็นส่วนที่ประทับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ของเรือพระที่นั่งองค์ต่างๆนะครับเช่นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เนี่ยเวลาที่มีการพระราชพิธีเราจะเห็นความงดงามของหลังคาบัลลังก์กัญญาเพราะว่าปกคลุมลาดไปด้วยผ้าทอผ้ากำมะหยี่สักหลาดที่ทอประดับด้วยดิ้นเงินดิ้นทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลวดเงินลวดทอง
ค่ะ
และเวลาที่ไม่มีการพระราชพิธีก็ต้องเชิญมาเก็บรักษาเอาไว้อันนี้เชิญมาเป็นการจัดแสดงหนึ่งผืนที่ผมบอกแล้วไงว่าผ้าเนี่ยทอจากดิ้นเงินดิ้นทองลวดเงินลวดทองเนี่ยก็ต้องแขวนขึงทั้งผืน
ค่ะ ค่ะ อาพับไม่ได้
พับไม่ได้อ่า
นี่ ๆ ๆ
ส่วนอันนี้
ขนจามรี
ขนหัวอ่าขนหางจามรีผู้ห้อยอยู่ด้านหัวเรือสุพรรณหงส์นะครับอันนี้ก็คือของจริงที่ใช้ในการทุกอย่างที่จัดแสดงในโมเดลตู้ทั้งหมดคือของที่ใช้ใน
ค่ะ ค่ะ
กองเรือพระราชพิธีจริงพอเวลาไม่มีการพระราชพิธีก็ขอพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำส่วนหนึ่งมาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งมาจัดแสดงเพื่อให้ประชาชนคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้มาเห็นจริงๆ
นำมา ขอถาม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีพิธี เอาอันนี้ออกไป
ทำใหม่ครับทำใหม่
อ๋อ ทำไม
ทำเพราะว่าเราไม่ได้มีพิธีทุกปีไง
อา ๆ
บางที สิบยี่สิบ ปีไม่มีไงเฉพาะต้องเป็นการพระราชพิธีสำคัญผมบอกแล้วว่าเวลาที่จะมีกระบวนพยุหยาตราทางชลมารทีหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าอย่างน้อยปีเศษ
อ๋อ ทุกอย่างทำใหม่หมดเลย
ทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับเพราะว่าการพระราชพิธีเนี่ยหายไปตั้งแต่หลังผมถ้าจำไม่ผิดคือครั้งสุดท้ายตอนเฉลิมไม่ใช่ครับเอาใหม่ตอนเฉลิมพระนครปี
เครื่องแต่งกาย อืม เอเปก
สองสี่เจ็ดห้า ตอนกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีสมัยรัชกาลที่เจ็ด
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนแปลงการปกครองนู่นนี่นั่นตลอดมานะครับถึงสมัยรัชกาลที่แปดไม่มีการพระราชพิธีถึงต้นรัชกาลที่เก้าไม่มีการพระราชพิธีด้วยอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งเข้าล่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูการพระราชพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
ถ้าไม่มีการพระราชพิธีนี้ยาวนานสืบต่อไปพี่หน่อยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หาย สูญหาย
ทุกอย่างหายหมด
ใช
งาน่ศิลปะงานช่างบทเหเรือการพระราชพิธีการปักการอะไรหายไปหมดเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำริว่าให้ฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อเป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรมในหลากหลายแขนงของชาติไทยแล้วทรง
จะลบเลือนไป เพื่อให้ศิลปะยังคงอยู่
ยังคงอยู่
อืม
แล้วเพื่อให้การพระราชพิธีนี้ดำเนินต่อไปโดยมีพระราชดำริว่าคงไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมากนักเพราะใช้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากรสำนักพระราชวังทหารเรือกองช่างต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้คนเหล่านั้นก็ได้สืบทอดภูมิปัญญาเก่าที่กลับขึ้นมา
ก็จริงนะ เพราะว่าในในในมุมมองที่เรามองกลับมา
จริง
คือในช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเราไม่เห็นพระราชพิธีนี้เลย
ใน
ถ้าในทุก สิบ ปี หรือว่าในโอกาสมีพิธีอย่างงี้ ก็ทำให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็น เห็น เห็น เราก็
คือ
ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่
คือถ้าในมุมมองในมุมมองของคนไทยเนี่ยเราก็สืบทอดความเป็นไทยเรายังรักษาเรือพระราชพิธีทุกลำเอาไว้ได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นมุมมองผมพูดง่ายๆนะมุมมองของแง่การท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวเวลาเราจะมีพระราชพิธีเนี่ยเรามีการล่วงหน้าเป็นปี
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นการประกาศให้ชาวต่างชาติทุกคนรอวันนี้เลยเข้ามาเนี่ยนี่คือเงินหมุนเวียนเข้าประเทศนี่คือการบอกให้ชาวต่างชาติรู้ว่านี่คืออารยธรรมนี่คือเอ่อความเป็นไทยที่เราสั่งสมมาหลายร้อยปี
ทำการ ให้เขามากัน อืม ใช่
เหลือประเทศเดียว
ก็ถ้าเกิดในช่วงนั้นนะ เราเราก็จะเห็นเลยว่า
เหลือประเทศเดียว
สองริมน้ำเจ้าพระยา
ใช่
บา ตอนที่ซ้อม ก็จะมีซ้อมใหญ่ประมาณ
ใช่
สาม ครั้งนะ
แค่ซ้อมใหญ่ซ้อมย่อยเขาก็ขายบัตรกันแล้วอา
ใช่ขายบัตรพี่เคยเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ได้
แล้ววันเสด็จ ใช่
ที่ ที่ ที่ซื้อบัตร เพราะว่าหาดูได้ยากมากนะ
ใช
แต่วันเนี้ยเป็นโอกาสดีมากเลยที่ปกติเราดูกลางแบบเราอยู่ริมน้ำแล้วเรืออยู่กลางน้ำแต่วันนี้นะคะ
่ อื ม
ได้มาเห็นเพียงแค่เอื้อมอะอีกนิดเดียวแค่
ใช่
สอง เอื้อมมือก็แตะได้แล้ว แต่ห้ามจับนะคะ
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนจะจบตรงนี้ครับตรงนี้สำคัญเราถวายราชสักการะได้นะครับ
ค่ะๆค่ะ
สิ่งที่อยู่ในตู้จัดแสดงตรงนี้นะครับผมพนมมือถวายราชสักการะนี่คือพระเขนยพระเขนยหรือหมอนอิงที่ใช้ในการพระราชพิธีจริงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับและอิงพระเขนยนี้จริง
ค่ะ
อยู่ในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับก็อัญเชิญมาที่นี่ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญมาประดิษฐานจัดแสดงไว้ที่นี่สังเกตดูว่าจะมีตราของพระครุฑพ่าอยู่ตรงกลางเมื่อมีพระครุฑพ่าอยู่ก็แปลว่าที่นี่คือที่ประทับของพระมหากษัตริย์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วทำไมต้องมีพระครุฑพ่าเดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องให้ฟังกัน
ค่ะ พระมหากษัตริย์ อา
ถ้าเป็นครุฑลักษณะนี้นะครับ
อา
สังเกตดูเท้าของครุฑนะครับเท้าจะตั้ง
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นครุฑที่ใช้ในการที่เกี่ยวกับเกี่ยวเนื่องกับพระองค์
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นครุฑเท้าเหยียดเท้าแบอย่างนี้จะเป็นครุฑที่ใช้ในตราราชการอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่เรื่องส่วนพระองค์ของพระองค์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อันนี้คือส่วนพระองค์
อันนี้ส่วนพระองค์ครุฑเท้าตั้งเห็นไหมฮะเท้าตั้งอ่านะครับ
ค่ะ อา